ดีครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ่าวลอนคนโคราชครับพี่น้องว่าไอ้รถอัดฟางจมมือนี่ เอ้ย ห้าสิบ รถอัดฟางครับผมเบิ้ง โอ้สภาพมือ รูดลาดเลยดิ ตัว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  ปาดตัว อัดฟางได้จะก้อนแล้วนี่ สองสามก้อนครับผม จม เอ้ คนขับจนใส่แว่นมองบ่เห็นนะนะครับ ใส่แว่นดำเลยมองบ่เห็นว่า มันเป็นน้ำบ่เป็นน้ำนะ เบิ่ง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 หาสิบดึงไป โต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  สุดยอดครับผม โอ้ เสร็จเลยบัดนี้ อ่ะเอามาเบิ่งกันครับผม อ่ะลุ้นมาชมกับบ่าวลอนคนโคราชครับผม เป็นจังได ใส่สลิงโต ข้าจะใส่แว่นละวะกูว่าข้าจะใส่แว่นบ่เบิ่งทาง อืม
ป่วยมาต้องบึบเลยไม่ต้องทำไม
อยู่จึงเลยบ่ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอายัดทั้งยัด ยัดทั้งยัด มาเบิ่ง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 รุ่นพี่น้องเบิ่งรุ่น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  รุ่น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  เอาเอาบึดจำบึดเอา เอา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  เอา เอาเอาเอาบึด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 จำบึดโอ้ โอ้ โอ้ยโคตรแรงเลยบัดนี้ลงมาว่างรอบมาหุ่นรอบมาหุ่นหวายโอ้ โอ้ โอ้ยไป ไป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  ไปไปไปโอ้ ห้าสิบดึงห้าสิบครับผมโอ้โหลอกครับผมหุ่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยไป ปัดนี่เอ้ย ไปมันนี่ปัดที่โถ เบิ่ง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  สุดยอด มา ผมอูดลูดเลยบ่ โอ้ โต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  มันแม่นล้อรถไถบ่ล่ะ เบิ่ง ว้าย มันบ่แม่นล้อรถไถแล้วเนี่ย ต้องไปเสริมดอกไหมดอกเบิด ดอกยางบ่ดีนะดอกยางเบิด ต้องไปเสริมไหมบ้างเลยนี่ อ่ะ ดอกใหญ่ขนาด สุดยอดสุดยอด ลงมาอีกจักรอบแม่ บ่จมดอกรอบนี้ยังไงก็บ่จม ลงมาอีกจักรอบยังไงก็บ่จมรอบเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขาให้อัดฟางเป็นก้อนนี่อัดเป็นวงกลมเลยเนี่ยเบิ่งนี่โอ้ย ยังไง อย่าหาอัด อัดเป็นวงกลมเลย กูด่ะ กลมคูรูทีเดียว <laughs> อัดดอกไหมอัดดอกไหม ไอ้ยะ สุดยอดเลยดอกยางรุ่นนี้ อ่า ดอกของแท้ดอกยางรุ่นนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลอนคนโคราชนะครับพี่น้องเฮ้ย ฟางก่อนเบลเลยนะครับไม่ต้องย่าน สองเมตรคูณสองเมตรเลยรุ่นนี้ เออ มันดูยางก็บ่เป็นยาง
จะมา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 ต้องพูดถึงหรอก
ฟางก็บ่เป็นก้อน เอ้ย คักปัญญัง
แกออกมันไปเกิดกันเนาะ
โอเค เล่นเดี๋ยวก็หลุด
รถไปเกิดถนน
ดอกยางมันจะหลุดไปเปลี่ยนถนนได้ไงดอกยางไงบัดนี้
มึงลองรถมึงลองมาดูกันหรอ
ของแท้แล้วลงก็อยู่แล้วแหละ ดอกยางตัวไม้เด้โอตาติดเด้นี่ดอกยางตัวนี้ ของแท้แล้ว โอ้แบบนี้ต้องแกะอีกโดนเลยนี่ แทนที่เขาสิอัดทั้งหลังอันนี้อัดทั้งหน้าปื้ยเขาท้าวะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด แอล ห้าสิบ นี่แรงจริงๆอัดฟางบ่ออกหลังนะครับอัดฟางออกหน้า สุดยอดครับผมโอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ นี่ก็ยังพูดอ่ะ แทนที่เขาสิอัดทั้งออกก้อนฟางมันต้องออกข้างหลังแน่นี่ออกข้างหน้าเลยนี่ครับพี่น้องออกกลมมูลูเลยนี่ ตัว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  สุดยอดเลยโอ้พูดอ่ะ จากสั่นเข้าไปดูนี่ ว้ายสองสามชั้นพุ่นนะบูดา ว้ายตุบ ฮือ คักวะบัดนี้ ว้ายพุ่นน่ะงางออกเป็นปีกแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอด อย่างรุ่นนี้ยางโอตติดนะพี่น้องนะ สั่งจองได้นี่นะบ่าวลอนคนโคราชมีครับพี่น้องยางโอตติดนี่ ยังไงก็มีแน่นอนครับพี่น้องว่าเสียลองเอารถไถลงมาเบิ่งยังไงก็ติดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยางโอตติด ไอ้ย่า ได้แล้วหนึ่งดอกมือนี่ ติดคักขนาด เออ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ก็ต้องอีหยังมากมายครับผม ติดอย่างเดียวครับพี่น้องแล่นลงมาพอถึงหานาทีติดเลยครับ นะสำหรับคลิปนี้บ่ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากน้ำครับ คันผู้ใดต้องการยางตัวนี้ก็สั่งบ่าวลอนคนโคราชได้ด้วยครับพี่น้องยางโอตติดครับผม บ่าวลอนมีแจกครับบ่ได้ขายครับให้ลงฟรีเลยครับผม แจกฟรีครับเอารถไถแล่นออกมาเลยครับผมยางโอตติดบ่าวลอนแจกครับผม นะคุณแหละ มันมาตั้งแต่เดินพุ่นนะครับยางโอตติดนะมากันถึงพี่ คอมเมนต์มาครับผมพี่น้องยางโอตติดดีอิลีครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม